พี่น้องครับในชีวิตของเราเนี่ยเราเคยถูกข่มขู่จากศัตรูหรือจากบุคคลที่เราไม่ชอบหรือผู้ที่ไม่ปรารถนาดีผู้ที่มุ่งร้ายกับเราไหมครับ ชีวิตของกษัตริย์ที่เราจะได้ดูต่อไป สองสาม วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีครับในการตอบสนองต่อสิ่งเหล่านี้ครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life นะครับผมศาสนาจารย์ดอกเตอร์ศึกษาเทพอารีจะนำพระพรของพระเจ้าจากพระวจนะของพระเจ้ามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้คืออยู่ใน 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ สิบเก้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสาม
สอง พงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้า ข้อหนึ่งถึงสิบสาม
ต่อมาเมื่อกษัตริย์เฮเซคียาทรงได้ยินก็ฉีกฉลองพระองค์และเอาผ้ากระสอบคลุมพระองค์และเสด็จเข้าไปในพระนิเวศของพระยาเวห์และพระองค์ทรงใช้เอลียาคิมเจ้ากรมวังเชฟนาราชเลขาและพวกปุโรหิตอาวุโสคลุมตัวด้วยผ้ากระสอบไปหาผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บุตรอามอส เขาทั้งหลายเรียนท่านว่าเฮเซคียาตรัสดังนี้ว่าวันนี้เป็นวันทุกข์ใจวันถูกติเตียนและอดสูเด็กก็ถึงกำหนดคลอดแต่ไม่มีกำลังเบ่งให้คลอดบางทีพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงได้ยินถ้อยคำทั้งสิ้นของรับชาเค ผู้ที่พระราชาแห่งอัสซีเรียนายของเขาได้ส่งมาเยาะเย้ยพระเจ้าผู้ทรงพระชน และพระองค์จะทรงว่ากล่าวเขาด้วยเรื่องถ้อยคำ ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงได้ยินเพราะฉะนั้นขอท่านอธิษฐานเพื่อคนที่เหลืออยู่นี้ เมื่อข้าราชการของกษัตริย์เฮเซคียามาถึงอิสยาห์อิสยาห์ก็บอกเขาทั้งหลายว่าจงทูลนายของท่านเถิดว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าอย่ากลัวเพราะถ้อยคำที่เจ้าได้ยินนั้นซึ่งข้าราชการของพระราชาแห่งอัสซีเรียได้หมิ่นประมาทเราดูสิเราจะบรรจุจิตใจอย่างหนึ่งในเขาเพื่อเขาจะได้ยินข่าวลือและกลับไปยังแผ่นดินของเขาและเราจะให้เขาล้มลงด้วยดาบในแผ่นดินของเขาเอง รับชาเคได้กลับไปและพบพระราชาแห่งอัสซีเรียกำลังสู้รบกับเมืองลิบนาเพราะเขาได้ยินว่าพระราชาเสด็จออกจากเมืองลาคิชแล้วและเมื่อพระราชาทรงได้ยินพวกเขากล่าวถึงทีรหคาพระราชาแห่งคูชว่าดูสิเขาได้ยกออกมาสู้รบกับพระองค์แล้วพระองค์จึงส่งบรรดาผู้สื่อสารไปเฝ้าเฮเซคียาอีกตรัสว่าเจ้าจงพูดกับเฮเซคียาพระราชาแห่งยูดาห์ดังนี้ว่า อย่าให้พระเจ้าของท่านซึ่งท่านพึ่งนั้นหลอกลวงท่านว่าเยรูซาเล็มจะไม่ถูกมอบไว้ในมือของพระราชาแห่งอัสซีเรีย ดูสิ ท่านได้ยินแล้วว่าบรรดาพระราชาแห่งอัสซีเรียได้ทำอะไรกับแผ่นดินทั้งหมดบ้าง คือทำลายจนสิ้น แล้วท่านเองจะรอดพ้นหรือ บรรดาพระของประชาชาติซึ่งบรรพบุรุษของเราได้ทำลาย ได้ช่วยกู้พวกเขาให้พ้นหรือ คือชนชาติโกซาน ฮาราน เรเซฟ และประชาชนของเอเดนซึ่งอยู่ในเทลอาสา พระราชาของฮามัต พระราชาของอารปัด พระราชาของเมืองเสฟารวาอิม เฮนาและอิฟวาอยู่ที่ไหน
วันนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะครับภายใต้หัวข้อก็คือการแสวงหาพระเจ้าในยามวิกฤตในชีวิตของเรานะครับ เราเคยรู้สึกเป็นทุกข์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการถูกข่มขู่การถูกข่มเหง แล้วก็ถ้อยคำที่มุ่งร้ายกับเรา และหลายครั้งทีเดียวอดไม่ได้นะครับที่เราจะต้องจิตตกไปกับสิ่งเหล่านั้น กษัตริย์เฮเซคียาที่เราได้อ่านไปได้ยินได้ฟังไปแล้วจากพระเจ้าของพระเจ้าในสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสามนะครับเราเห็นนะครับว่าท่านเองนั้นก็รู้สึกเป็นทุกข์กับคำข่มขู่และถ้อยคำที่ถูกดูหมิ่น จากกษัตริย์ อัสซีเรีย พวกเราคงทราบนะครับว่าอัสซีเรียเนี่ยก็เป็นมหาอำนาจถ้าเปรียบเทียบในสมัยนี้ก็อาจจะเป็นอังกฤษสหราชอาณาจักรหรืออเมริกาหรือจีนนะครับมหาอำนาจขนาดนั้นนะครับ ซึ่งครอบครองโลกอยู่ในสมัยนั้น ในสมัยนั้นจะไม่มีคู่ต่อสู้นะครับจะเป็นจักรวรรดิเดียวหรือมหาอำนาจเดียวก็คืออัสซีเรีย ในช่วงนั้นเองนะครับกษัตริย์อัสซีเรียที่ชื่อว่าเซนนาเคริบ นะครับก็ถ่ายทอดผ่านผู้สื่อสารของพระองค์มา มาถึงกษัตริย์เฮเซคียาครับซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์ก็คืออิสราเอลฝ่ายใต้นั่นเองและนี่คือบริบทของพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ เมื่อกษัตริย์เฮเซคียานั้นก็รู้เรื่องนี้ก็ฉีกเสื้อผ้าของตัวเองครับสวมใส่ผ้ากระสอบและเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า เพื่อเขาจะได้แสวงหาพระเจ้าและ ขอพระเจ้าช่วย พูดง่ายๆสรุปก็คือว่าเวลาที่เราถูกข่มขู่เวลาที่เราเดือดร้อนเวลาที่เราถูกข่มเหงเวลาที่ถูกมุ่งร้าย เราต้องเลียนแบบเฮเซคียานะครับในการที่พระองค์เองนั้นเข้าหาพระเจ้าเราเองนั้นเราก็ต้องเข้าหาพระเจ้า และการสวมใส่ผ้ากระสอบนั้นก็คือการสำแดงถึง ความพร้อมที่จะกลับใจใหม่ พี่น้องครับพระวจนะพระเจ้าก็มาถึงเราว่าเมื่อกษัตริย์เฮเซคียา ได้เข้าไปหาศาสดาพยากรณ์ก็คืออิสยาห์ขอให้เขานั้นอธิษฐานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเขาเพื่อคนที่เหลืออยู่ อิสยาห์ก็ให้ความมั่นใจครับว่าท่านได้ประกาศข่าวของพระเจ้าซึ่งเป็นข้อความว่าเซนาเคริบนั้นซึ่งเป็นกษัตริย์อัสซีเรียนั้นมาดูหมิ่น นะครับมาดูหมิ่นชนชาติของพระเจ้าและเขาจะไม่ประสบความสำเร็จครับพระเจ้าจะบรรจุพลังพระวิญญาณของพระองค์ เพื่อที่จะต่อต้านเซนาเคริบซึ่งจะทำให้เขาแตกพ่ายไปเขาจะกลับไปสู่ดินแดนเขาเองโดยที่เขาไม่ประสบความสำเร็จเลยและที่ที่เขาจะต้องถูกสังหารด้วยดาบในที่สุด ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เราเห็นนะครับว่า กษัตริย์เซนาคาริบเนี่ยเขามีความตั้งใจที่จะมาปราบปรามหรือว่าจะต้องมาข่มขู่ แม้ว่าเขาก็รู้นะครับว่ากษัตริย์แห่งคูชก็อยู่ที่เอธิโอเปียคือแอฟริกานี่ครับกำลังจะลุกเข้ามาต่อสู้กับเขาแต่เขาก็ยังส่งผู้สื่อสารไปยังเฮเซคียาเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะให้เฮเซคียานั้นยอมสยบอยู่ใต้อำนาจของอัสซีเรียนั่นเอง พี่น้องครับ ผมอยากจะหนุนใจครับว่าบทเรียนที่เราได้รับในวันนี้ก็คือว่าเราจะต้อง เข้าใจถึงการแสวงหาพระเจ้าเข้าใจถึงความสำคัญของการแสวงหาพระเจ้าในยามวิกฤตในชีวิตนะครับ การตอบสนองทันทีต่อข่าวร้ายหรือการมุ่งร้ายการข่มขู่ของเฮเซคียาที่มีต่อ เซนาคริบกษัตริย์อัสซีเรียคือการแสวงหาการนำทางที่มาจากพระเจ้า แสวงหาการช่วยเหลือ การเข้าแทรกแทรกแซงของพระเจ้านะครับผ่านทางการอธิษฐานของท่านเองผ่านที่ปรึกษาหารือกับผู้เผยพระเจ้าอิสยาห์สิ่งนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการหันไปหาพระเจ้านะครับ และเมื่อเขาเผชิญกับความท้าทายที่น่าตื่นเต้นความท้าทายที่ประเดประดังเข้ามาเขานั้นแสดงถึงความอ่อมน้อมถ่อมใจถ่อมตนและกลับใจครับโดยการแสวงหาพระเจ้าและก็สวมผ้ากระสอบ แสวงหาพระเจ้าอธิษฐานร้องทูลพระเจ้าการกระทำอย่างนี้นะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ของความความอ่อนน้อมถ่อมตนและการกลับใจใหม่การเข้าหาพระเจ้าด้วยความถ่อมใจเป็นอุปนิสัยที่สำคัญมากของคริสเตียนนะครับไม่ว่าเราจะเจอกับปัญหาคุกคามข่มขู่หรือการมุ่งร้ายหรือการแก้แค้นหรือการให้ร้ายต่างๆนั้นแต่ว่าในยามปกติเราก็ควรจะต้องสำรวจชีวิตของเราด้วยความถ่อมใจเช่นเดียวกันนะครับ ประการที่สามครับเราต้องวางใจในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแม้ว่าเซนาคริบซึ่งเป็นกษัตริย์อัสซีเรียจะข่มขู่ แต่ข้อความของอิสยาห์ก็ทำให้เขามั่นใจครับทำให้กษัตริย์เฮเซคียาแห่งยูดาห์นั้นมั่นใจว่าพระเจ้าทรงควบคุมทุกๆสถานการณ์ได้ และความไว้วางใจตรงนี้ครับก็จะทำให้เขาได้ลอยตัวและก็มีความเรียกว่าสบายใจแล้วก็ได้มีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าจากการวางใจในพระเจ้าที่มีต่อภัยคุกคามที่เกิดขึ้นสถานการณ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับพี่น้องครับเช่นเดียวกันครับมันอาจจะทำให้เกิดภาวะคุกคามเกิดภาวะที่เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจเกิดภาวะที่เรารู้สึกว่าไม่มั่นคงปลอดภัยพี่น้องครับเราต้องเข้าหาพระเจ้าและวางใจในฤทธิอำนาจของพระองค์ฤทธิอำนาจอธิปไตยของพระเจ้านั้นสามารถที่พึ่งพาได้ตลอดเวลาครับฉะนั้นเฮเซคียาเขาได้รู้ความจริงและรู้เคล็ดลับตรงนี้ว่ายามใดก็ตามที่ชีวิตนั้นถูกข่มขู่ข่มเหงมุ่งร้ายเราต้องแสวงหาพระเจ้านะครับ พี่น้องครับก่อนจะจากกันนะครับผมอยากจะมีคำถามให้กับพี่น้องว่า ในชีวิตส่วนตัวของเรานะครับเมื่อเราเผชิญกับวิกฤตนั้นเรา ได้ให้พระเจ้าเข้ามาช่วยเข้ามาแทรกแซงเข้ามาแก้ปัญหา กี่ครั้งครับ เราอธิษฐาน เราแสดงความอ่อนน้อมถ่อมใจแสวงหาการทรงนำจากพระเจ้าวางใจพระองค์มากน้อยแค่ไหนครับในฐานะที่เราเป็นผู้นำนะครับเราสามารถเรียนรู้ได้จากเฮเซคียา เพื่อแสวงหาสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนครับเราไม่ต้องพึ่งพาความเข้มแข็งแข็งแกร่งหรือความคิดสติปัญญาของมนุษย์เพียงอย่างเดียวแต่เราต้องเริ่มต้นให้ถูกก็คือเราต้องเริ่มต้นด้วยพระเจ้าก่อนนะครับ ฉะนั้นจึงอยากจะหนุนใจพี่น้องพี่น้องครับเราจะร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ ขอให้ชีวิตของกษัตริย์เฮเซคียาจะเป็นตัวอย่างในการแสวงหาพระเจ้า ในการที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะรู้ว่าข้าพระองค์หลายสมควรที่จะนำทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตได้ทูลต่อพระองค์ ขอการทรงนำของพระองค์ขอการดูแลอารักขาที่มาจากพระเจ้าทั้งหลายเชื่อวางใจว่าพระองค์ทรงมีอำนาจสูงสุดสามารถจัดการกับภัยคุกคามทุกชนิดและความท้าทายใดๆได้หมดข้าพระองค์ทั้งหลายขอยืนยันถึงความเชื่อความศรัทธาของข้าพระองค์หลายที่มีต่อพระองค์ และที่มีต่อพระองค์ผู้ทรงควบคุมสถานการณ์ได้ทุกอย่างจึงอธิษฐานมอบชีวิตของข้าพระองค์หลายไว้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับถ้าพี่น้องฟังแล้วรู้สึกได้รับประโยชน์นะครับเชิญชวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ทั้ง YouTube Facebook นะครับของ CGN THAI นะครับและสามารถที่จะแบ่งปันพระพรแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับถ้าพี่น้องท่านใดมีภาระใจที่จะอธิษฐานเผื่ออยากจะถวายทรัพย์เพื่อเป็นพระพรมากขึ้นให้กับ CGN THAI นะครับยินดีรับถวายครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรทุกมือที่ได้ถวายนะครับและทุกคำอธิษฐานที่ท่านได้มอบให้กับเราผ่านทางการทรงนำของพระเจ้านะครับสวัสดีครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ